ตำรวจไทยโชว์ศักยภาพคว้าอันดับ 4 วันแรกศึก UAE SWAT Challenge 2025 พลตำรวจโทสำราญนวลมาผู้ช่วยผบ.ตร.พร้อมคณะ เดินทางให้กำลังใจทีมนักกีฬาตำรวจไทย ในการแข่งขัน UAE SWAT Challenge 2025 ณ นครดูไบ สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ ซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ 1-5 กุมภาพันธ์ โดยมีทีมตำรวจไทยเข้าร่วม 3 ทีม เพื่อแสดงศักยภาพด้านยุทธวิธีระดับสากล และสร้างเครือข่ายความร่วมมือด้านความมั่นคงกับหน่วยงานตำรวจนานาชาติ โดยผลงานวันแรก 1 กุมภาพันธ์ใน Stage 1 Assault Event หรือสถานการณ์โจมตีจากทั้งหมด 105 ทีมที่เข้าร่วม ทีม B ทำผลงานโดดเด่นคว้าอันดับ 4 ด้วยเวลา 1.43.61 นาที ส่วนทีม C ซึ่งเป็นตำรวจหญิงได้อันดับที่ 32 ด้วยเวลา
شوف السرعة جيدة
2.19.15 นาที
جيدة، الموانع أولا،
ส่วนทีม A ตามมาติดๆด้วยอันดับที่
خمسة عناصر مع العتاد
34 ใช้เวลา
مع الأسلحة. الآن إلى سيارة الخوذ،
2.25.32 นาที
يخرج الآن سلاح القصف.
นอกจากนี้คณะผู้แทนสำนักงานตำรวจแห่งชาติยังได้พบกับพลโทอับดุลลาคาลิฟาอัลมารี ผบ.ตร.นครดูไบ
الله يا تايلاند
พร้อมเยี่ยมชม Smart Police Station ซึ่งให้บริการผ่านระบบอัตโนมัติ
متناهية،
นอกจากนี้ยังมีโอกาสได้หารือด้านความร่วมมือทางกฎหมายกับเจ้าหน้าที่ NYPD ประจำนครดูไบ
ما هذه اثنين خيالي. لا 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 لا، تايلاند
ก่อน เข้าร่วมงานเลี้ยงอาหารค่ำ
يتحدى الآن الزمن لقمة الفريق
ตามคำเชิญของกงสุลใหญ่ณนครดูไบเพื่อแลกเปลี่ยน
40 في الفريق.
แนวทางในการป้องกันอาชญากรรมข้ามชาติ สำนักงานตำรวจแห่งชาติยังคงมุ่งมั่นในการพัฒนาศักยภาพเจ้าหน้าที่
يرد إلى فرحة الإرهاب
เพื่อยกระดับมาตรฐาน
سياسي،
ความมั่นคงของไทยให้เทียบเท่าระดับสากล
يا له من رقم الغاز هو اللي أخرهم. الآن السيدات أسرع منه، السيدات على ما أظن أسرع من الرجال، واحد اللي أخرهم هنا. الفريق التايلاند رائع، تايلاند الملكية، فرحة كبيرة بهذا تايلاند.